ในการสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติ เรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยที่เราควรจะทำก็คือ การวางแผนการสอน เพราะว่าก่อนที่เราจะสอนทุกครั้งเราก็ควรจะวางแผนการสอนให้ดี ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ว่าเราจะวางแผนการสอนยังไงได้บ้าง ข้อแรกเลยก็คือ เราจะต้องมีวัตถุประสงค์ให้ชัดเจน อย่างเช่นวัตถุประสงค์ในการสอนของเราคืออะไร คือบทจะสอนบทสนทนา จะสอนการพูดเหมือนให้เหมือน native speaker คือคนไทย หรือจะสอนการอ่านการเขียน คือเราต้องมีจุดประสงค์ที่ชัดเจน หลังจากนั้นเราก็ควรจะรู้ว่าข้อ 2 ควรจะรู้ว่าเราจะสอนเรื่องอะไร เช่นจะสอนเรื่องการใช้ประโยคคำถามจะสอนเรื่องการใช้ประโยคปฏิเสธ หรือจะสอนเรื่องบริบทของการไปซื้อของ การต่อรองราคา หรือไม่ก็เป็นเรื่องการอ่านเขียนในระดับไหน ระดับเบื้องต้น ระดับกลาง ระดับสูง อะไรก็ต้องรู้ว่าเราจะสอนเรื่องอะไร ข้อ 3 หลังจากนั้นพอรู้แล้วว่าจะสอนเรื่องอะไร เราก็ควรจะรู้ว่าจะสอนยังไง แล้วก็ควรจะรู้เราต้องมีวิธี เราต้องคิดไว้ก่อนว่าจะสอนยังไงดี อย่างเช่นอาจจะสอนการพูด เราจะเริ่มจากสอนให้นักเรียนพูดตามเราไหม ให้นักเรียนรู้จักคำศัพท์ แล้วก็เรียนรู้บทสนทนา รู้จักการสร้างประโยคอะไรแบบนี้ หรือจะสอนอ่านเขียน สอนด้วยวิธีการให้นักเรียนฝึกปฏิบัติจริง หรือจะสอนทฤษฎีก่อน เราก็ควรจะมีการวางแผนตรงนี้ด้วยว่าจะสอนยังไง ที่สำคัญข้อต่อไปก็คือสื่อการสอน แล้วเราจะใช้สื่อการสอนยังไงล่ะ เพราะว่าในแต่ละครั้งมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีสื่อการสอนเหมือนกัน เช่น ถ้าเราสอนออนไลน์ สื่อการสอนก็จะเป็นแบบหนึ่ง สอนตัวต่อตัวที่เจอหน้ากันก็ควรจะเป็นแบบหนึ่ง การสอนเป็นกลุ่มใหญ่ๆ ที่การใช้สื่อเล็กๆ ก็อาจจะไม่เหมาะ แล้วก็ควรจะคำนึงให้ดีว่าจะใช้สื่อการสอนแบบไหน สอนเด็กก็น่าจะเป็นสื่อแบบหนึ่ง สอนผู้ใหญ่ก็น่าจะเป็นสื่อแบบหนึ่ง จากนั้นก็ต้องมาคำนึงถึงขั้นตอนในการสอน เรามาดูซิว่า 1 2 3 เราจะสอนอะไรบ้างจะเริ่มจากหนึ่งถ้าเป็นสอนการพูดให้นักเรียนรู้จักคำศัพท์ ให้นักเรียนออกเสียงตามเรารู้ความหมาย รู้จักแต่งประโยค รู้จักหน้าที่ของคำแล้วมาแต่งประโยค แล้วก็รู้จักนำไปใช้ในบทสนทนาหรืออะไรอย่างนี้ก็ต้องมีขั้นตอนการสอนที่ชัดเจน ต่อไปก็คือรูปแบบเนื้อหาล่ะ รูปแบบเนื้อหาจะเป็นยังไง วันนี้จะเป็นการสนทนากันทั้งคลาสเลย หรือว่าจะเริ่มต้นด้วยการสอนนักเรียนฝึกออกเสียงคำให้ชัดเจนขึ้น หรือเราค่อยมาตามด้วยบทสนทนา แล้วสุดท้ายอาจจะให้นักเรียนไปดูคลิปวิดีโอเพื่อให้นักเรียนฝึกฟังภาษาไทยในสถานการณ์จริง ก็ลองดูว่าเนื้อหาที่เราจะสอนในครั้งนั้นๆน่ะมันควรจะมีอะไรบ้าง จากนั้นเราก็ต้องมาคิดว่าผู้เรียนกับผู้สอนคือเรากับนักเรียนเนี่ยควรจะมีบทบาทร่วมกันยังไง เราจะเป็นถามตอบระหว่างเรากับนักเรียน หรือให้นักเรียนถามตอบกันเอง หรือว่า เราจะเป็นผู้สอนหลักในคลาสนั้นๆมันก็แล้วแต่บทเรียนแล้วแต่บริบทที่เราเตรียมการสอนมาในครั้งนั้นๆ จากนั้น สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็เลยก็คือกิจกรรม เราจะมีกิจกรรมยังไงเพื่อให้ห้องเรียนของเรามันสนุกไม่น่าเบื่อแล้วนักเรียนก็ได้ประโยชน์จากการเรียนการสอนในครั้งนี้ อย่างที่พูดไปเมื่อกี้อาจจะมีการให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอให้นักเรียนฝึกฟังภาษาไทยในสถานการณ์จริง หรือจะให้นักเรียน ลองฝึกแต่งประโยชน์ลองพูดกับเพื่อนๆ หรือลองให้นักเรียนพูดอะไรที่มันยาวขึ้น หรือจะให้นักเรียนลองอ่านเขียนคำยากลองอ่านเขียนคำภาษาไทยตามคำบอกอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดูว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรให้นักเรียนทำบ้าง ลอง plan ไหมลองวางแผนให้ดีว่าในแต่ละครั้งเนี่ยมันควรจะมีกิจกรรมแบบไหน อีกเรื่องหนึ่งก็คือที่เราต้องคำนึงถึงก็คือเราจะสื่อสารกับนักเรียนยังไง จะสื่อสารกับนักเรียนด้วยวิธีไหน แน่นอนว่าสมมติว่าเป็นช่วงแรกๆ ถ้านักเรียนยังพูดภาษาไทยไม่ได้ เราก็อาจจะต้องใช้ภาษาอังกฤษช่วยบ้าง แต่ถ้านักเรียนเริ่มเก่งภาษาไทยแล้ว เอ้ย เราจะพูดกับนักเรียนเป็นใช้ภาษาไทยมากขึ้น ใช้ภาษาอังกฤษให้น้อยลง หรือจะใช้การสื่อสารหลักด้วยการทำสื่อให้ชัดเจนเพื่อที่จะลดการพูดภาษาอังกฤษ ก็ลองดูว่าเราควรจะสื่อสารกับนักเรียนแบบไหน วิธีไหนที่จะทำให้นักเรียนเข้าใจได้ดียิ่งขึ้น ทำให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ภาษาไทยได้รวดเร็วยิ่งขึ้น สุดท้ายแล้วที่เราจะต้องมีก็คือการบ้าน เราจะต้องคิดว่าเราจะให้การบ้านนักเรียนแบบไหนดีควรจะเหมาะกับระดับความรู้ของนักเรียน การบ้านมันก็ไม่ควรที่จะเยอะหรือยากเกินไป แล้วก็ ควรที่จะเหมาะกับพื้นฐาน เหมาะกับวัย เหมาะกับอะไรหลายๆอย่าง เราก็ต้องดูให้ดี เหมาะกับบทเรียนแต่ละเรื่องที่สอนไป เรื่องนี้ที่สอนไปอาจจะเป็นการบ้านแบบนึง เรียนเรื่องนึงอาจจะเป็นการบ้านอีกแบบนึง ก็ลองดูว่าจะเป็นการบ้านแบบไหนดีถึงจะเหมาะสม ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นวิธีการวางแผนการสอนแบบคร่าวๆนะคะ อาจจะมีเราอาจจะเพิ่มเติมเรื่องนั้นเข้ามาตัดเรื่องนี้ออกไปเลย นี่ก็คือก็ลองดูแล้วกันค่ะ ลองเอาไปปรับใช้ให้เหมาะสม มันอาจจะไม่ได้มีกฎตายตัว แต่นี่ก็เป็นแนวทางคร่าวๆที่เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe นะคะ ขอบคุณค่ะ